สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาอยู่กับหวานเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยตามหัวข้อของคลิปเลยค่ะ กับวิธีการเลือกโรงพยาบาลศัลยกรรมเกาหลียังไงไม่ให้พลาดนะคะ ถ้าพูดถึงประเทศเกาหลีจะคิดถึงอะไรกันบ้างคะ ก็อาจจะมีหลายเรื่องเช่นเพลงเกาหลี เครื่องสำอาง หรือไม่ก็อาหารใช่ไหมคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นศัลยกรรมเกาหลีนั่นเองค่ะจริงๆแล้วหวานก็อยู่วงการศัลยกรรมมานานพอสมควรแล้วนะคะ จากที่ได้เป็นล่ามธรรมดาจนได้มาเป็นที่ปรึกษาศัลยกรรมเกาหลีในย่านคังนัมค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของศัลยกรรมเกาหลีเลยค่ะ วันนี้หวานก็เลยอยากจะเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ เผื่อใครที่มีแผนบินมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีเนาะ ก็อาจจะเป็นตัวช่วยในการเลือกโรงพยาบาลศัลยกรรมนะคะ งั้นมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ งั้นมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ อย่างที่รู้กันว่าโรงพยาบาลศัลยกรรมในเกาหลีจะเยอะมาก เป็นแบบร้อยๆแห่งเลย แล้วแต่ละโรงพยาบาลก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวใช่ไหมคะ ทั้งคนเกาหลีคนต่างชาติก็จะมาทำศัลยกรรมกัน ทำให้แต่ละโรงพยาบาลก็จะมีการแข่งขันเรื่องราคานะคะแต่หวานอยากจะบอกเลยว่าราคาถูกไม่ใช่ว่ามันจะดีเสมอนะคะ อยากจะให้ทุกคนลองเปรียบเทียบราคาแต่ละโรงพยาบาลดูค่ะ แล้วลองเอะใจดูว่าทำไมราคาโรงพยาบาลเนี้ยมันถูกจัง มันถูกเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเปรียบเทียบดูนะคะ และแต่ละโรงพยาบาลก็อาจจะมีแบบแพ็กเกจหรือโปรโมชั่นของเขาเองด้วยที่แบบรวมที่พักหรือไม่ก็แบบรถรับส่งบริการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนตัดสินใจก็ลองเปรียบเทียบหลายๆโรงพยาบาลดูก่อนนะคะ จะได้เลือกโรงพยาบาลที่มันเหมาะสมกับเราเนาะ ต่อกันที่ข้อที่2นะคะ เรื่องนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนดูรีวิวคนที่เคยทำศัลยกรรมโรงพยาบาลนั้นมานะคะ ว่าทำกับคุณหมอคนไหน แล้วก็ใช้วัสดุอะไรในการทำศัลยกรรมนะคะเชื่อไหมคะว่าตัวรีวิวอะค่ะ ก็เป็นหนึ่งตัวช่วยในการเลือกโรงพยาบาลศัลยกรรมนะคะ มันจะช่วยให้เราเห็นภาพผลลัพธ์ที่เป็นไปได้นะคะ และยังช่วยให้เข้าใจว่าเราควรคาดหวังอะไรกับการทำศัลยกรรมครั้งนี้นะคะ แต่ที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนั่นก็คือการเลือกดูรีวิวที่มันคล้ายกับเรามากที่สุดค่ะ ถ้าเราต้องการทำจมูกแบบทรงดูธรรมชาติดูไม่โด่งมาก ก็ต้องดูรีวิวลักษณะจมูกที่มันคล้ายกับของเราก่อนทำศัลยกรรมนะคะ หลังจากที่เราดูรีวิวแล้วอะค่ะ แล้วถ้ามีทรงไหนที่เราชอบทรงที่เราอยากได้อะค่ะ ก็ลองถามทางโรงพยาบาลดูนะคะ ว่าเคสเนี้ยทำกับคุณหมอท่านไหน ทางโรงพยาบาลจะได้แบบแนะนำคุณหมอได้ถูกต้องนะคะ และผลลัพธ์ก็จะได้ออกมากับทรงที่เราชอบแล้วทรงที่เราต้องการด้วยค่ะ สรุปนะคะก็คือให้ดูรีวิวให้เยอะมากที่สุดนะคะ ทั้งโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ Instagram หรือ LINE อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบพวกเว็บไซต์ของโรงพยาบาลนะคะ ให้ดูให้ละเอียดนะคะ ก่อนที่จะบินมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีค่ะ งั้นมาต่อกันที่ข้อที่ 3 นะคะ แน่นอนเลยว่าระหว่างที่เราทำศัลยกรรม หรือไม่ก็ระหว่างที่เราปรึกษาศัลยกรรมอะค่ะ ก็จะมีการพูดคุยกับคุณหมอนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีการแจ้งความต้องการของเรา และเข้าใจคำแนะนำของคุณหมออย่างชัดเจนนะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ออกมาถูกใจที่สุดค่ะการสื่อสารกับคุณหมออาจจะเป็นเรื่องท้าทายได้นะคะ เพราะภาษาอาจจะเป็นอุปสรรคค่ะ หวานแนะนำว่าให้เลือกโรงพยาบาลศัลยกรรมที่มีล่ามประจำหรือมีบริการล่ามในการสื่อสารนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจในการทำศัลยกรรมมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่การปรึกษาศัลยกรรม ก่อนผ่าตัดเราควรจะทำอะไรบ้าง แล้วก็หลังผ่าตัดวิธีการดูแลค่ะ เราจะได้รู้ทุกขั้นตอนนะคะ การมีล่ามประจำทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการสื่อสาร หรือกลัวว่าอาจจะเข้าใจผิดในสิ่งที่คุณหมอบอก อีกทั้งยังช่วยให้เราสามารถพูดคุยและสอบถามคำถามได้อย่างสบายใจค่ะ โดยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการแปลผิด หรือการไม่เข้าใจคำศัพท์ทางการแพทย์อีกด้วยค่ะโดยเฉพาะในบางโรงพยาบาลที่มีล่ามเชี่ยวชาญในด้านศัลยกรรม จะสามารถแนะนำสิ่งที่เราควรเตรียมตัวก่อนทำศัลยกรรม หรือหลังทำศัลยกรรมให้แบบละเอียดอีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับในการเลือกโรงพยาบาลศัลยกรรมในเกาหลีที่หวานเอามาฝากวันนี้นะคะ อาจจะมีไม่กี่ข้อค่ะ แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีเนาะ ไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือผ่านเอเจนซี่มาก็ตามอะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนปังๆ ขอให้สวยขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากจะให้หวานทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย